ว้าว กวางสองตัวเลย เพื่อนๆ ชั้น สุกแล้วนะเพื่อนๆนะ ว้าว โอ้ น่ากินมากเลย โอ้โห ข้าวจี่สามชั้นของเชฟตะวัน
น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้มไข่ค่ะข้าวจี่เริ่มจากตีไข่กันค่ะ
โอ้โหโอ้
ไข่ร้อนค่ะ
โอ้
ชิวๆ เดี๋ยวนะคะ ให้มันโดนสีแดงนะคะตีสีแดงนะ ตีไข่ให้มันเข้าๆกันนะคะ ไข่นี่มันดื้อจริงๆนะคะ ฟอง
ว้าว เป็นบับเบิ้ลเลย ตะวันตีไข่เป็นบับเบิ้ลเลย
ตีไข่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อุ้ยฟองอีกแล้ว น้องดอนจะตักมาให้ดูนะ
ต่อไปจะย่าง ย่างข้าวก่อนนะเพื่อนๆนะ
สลาม
ทำข้าวจี่ต้องเอาข้าวไปย่างให้เหลืองก่อน
สามมันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครบสามอันสามดี นะคะ น้องตะวัน ปิ้งตรงนี้
เชฟตะวันนะ เชฟตะวันมาทำข้าวจี่นะเพื่อนๆวันนี้
น้องตะวันเชฟตะวันขอ จับดีๆด้วยค่ะแบบนี้นะคะ
ค่ะ <laughs> เป็นไง
น้องตะวันขอ
เหลืองแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เมื่อกี้จะเมื่อกี้จะล้มใส่ไฟ
ไฟต้องระวังนะ
รออีกสักแป๊บนึงก่อน
นี่นะ ข้าวเริ่มเหลืองแล้วนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวน้องตะวันก็จะเอาไปชุบกับไข่ นี่น้องตะวันก็ตีไข่รอ
ให้มันแบบเนียนๆดูนี่ค่ะ
ตีไข่ให้นวลๆเลย
เหมือนเหมือนไอเนี้ยเหมือนแบบ เหมือนสลามไง พอพอพอลมมามันจะ เงี้ย ส่องนก
ว้าว เจอไหม เจอไหม เจออะไร
เจอนก
เจอนกกี่ตัว
สาม
โอ้ เจอนกสามตัวเลยเพื่อนๆอยู่ฝั่งทางนู้น ไกลมาก
นก
มีนกสามตัวเนาะ มีเฮ่ไหม
อันนี้ อันนี้เชฟกับนัก นักส่องทางไกล
นักส่องนกนะ เป็นทั้งเชฟทั้งนักส่องนกเลยนะเพื่อนๆนะ
กับนักวิ่งนักฟุตบอลนะ
ว้าว
ตายนะ
ต้องจุ่มไข่หลายรอบนะ มันจะได้นุ่มๆ อร่อยอร่อย นี่เป็นของโปรดเชฟเลยนะ เชฟก็เลย เอาเคล็ดลับมานำเสนอ ใช่ไหมเชฟ
ใช่ค่ะ
อืม
เชฟตะวัน
อืม
มันเป็นเป็นไหม เชฟว่าน่าจะได้อีกอันนึง กับ กลับด้านทั้งหมดเลยดีกว่า
ค่ะ
อันนี้คือตามใจเชฟนะคะ อย่ามายุ่งกับเชฟนะคะ เดี๋ยวเชฟทำหล่น
ค่ะ โอ้ น่าอร่อยจังเลยเนาะเชฟเนาะ ว้าว ใกล้จะถึงเวลาชิมแล้วนะเพื่อนๆนะ เหลืองได้ที่แล้ว เดี๋ยวเชฟก็จะ ชิมให้พวกเราดู
จับด้านดูก่อน
อ่าฮะ น่าอร่อยเนาะ
เชฟอยากกินแล้ววะ
<laughs> เชฟอยากกินฝีมือตัวเองแล้วอ่ะ ข้าวจี่สามชั้น สุกแล้วนะเพื่อนๆนะ ว้าว โอ้ น่ากินมากเลย โอ้โห ข้าวจี่สามชั้นของเชฟตะวัน ถึง เวลา ชิมแล้ว เป็นไงเชฟ
ชิมก่อน ขอชิมจิ๊ดๆนึงด้วย
ร้อนนะเพื่อนๆร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อนร้อน
<laughs> โอ้ อร่อยเนาะ สุดยอดเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องตะวันไปยิ้มบ๊ายบาย
กินโชว์ก่อน ถึงเวลาพักของเชฟแล้วนะคะเพื่อนๆ เชฟก็จะไปที่เปลแล้วก็นอนพัก ว้าว กวางสองตัวเลย เพื่อนๆ ดูดิ ตะวันดีใจไหม ดีใจที่ได้เจอกวางเนาะ บอกกวางด้วยสิ กวาง